อันนี้เราใส่สายเอ็นตัดหญ้าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ รอบแรกใส่ไปแล้วพี่น้อง แต่ว่า
ขาด
มันขาดค่ะมันขาด
ถืกหิน
น่าจะถืกหินค่ะ เพราะว่าโคกหนองนาเขามันมีแต่พะลานหินเนาะจ้ะบัดที่นี้มันก็เลย พ่อบ้านเพิ่นก็เลยได้มาเปลี่ยนใหม่จ้ะเอาสายใส่ใหม่ใส่ดีอยู่ค่ะพี่น้องสี่จังหวะเนาะจ้ะนี่แนะนำเลยเด้อจ้ะพี่น้องสี่จังหวะใส่ดีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเบิ่งอายุการใช้งานเนาะจ้ะพี่น้อง ว่ามันใช้ได้จักปีจักปีเนาะแต่ว่าเพิ่นรับประกันอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเราก็อีกอย่างหนึ่งเราบ่ค่อยได้ใช้งานค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะพันน็อตแหน่จักหน่อยเติมน้ำมันก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้คือว่าแนะนำให้ใส่เก้าห้าเนาะจ้ะมันจั่งสิบ่มีเขม่าวควันจ้ะพี่น้องเครื่องสี่จังหวะเด้อจ้ะใส่เก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อช่างเพิ่นแนะนำมาเนาะจ้ะว่าต้องใส่เก้าห้ามันจั่งสิบ่เป็นเขม่าวควันเนาะจ้ะ
ปั๊มน้ำมันก่อน นี่ปั๊มให้มันขึ้นสายให้มาเบิ่ง ปั๊มน้ำมันให้มันขึ้นสายก่อน มันก็จะมีหม้องปั๊มน้ำมันอยู่แหละสำหรับคนที่บ่รู้เนาะ คนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับ ก็จะสตาร์ทเลย เย้